มียาบงยาบ้าเยอะหรือยังไงไหม
ดูดหมดแล้ว
นะ
ดูดหมดแล้ว
มียาบงยาบ้าเยอะหรือเปล่า
ดูดไหม
ถ้ามีบอกนะ
ไม่มีค่ะ
ดูดดูหมดแล้วใช่ไหม
ยอมรับค่ะ
ดูดหมดแล้วนะ
หนูยอมรับค่ะ
มีแค่สามมัดแล้วสามสี่มัดเลย
ฮะ
ที่นอนนะ
อะไรนะคะ
มีแค่สามสี่มัดนี่
ไม่มีค่ะ มันจะมีบางอันที่ไม่ที่ไม่ใช่ที่ไม่เป็นบัญชีนะคือบัญชีส่วนตัวของพ่อพิการกับของแม่ค่ะ หนูไม่ได้หนูไม่เคยโอนหาผู้มีแต่เอาผู้โอนมา
อ่านั่นแหละบัญชีไหนบัญชี
อ่า
บัญชีหน่อย
อ่าที่รับข้อมูลนะคะ อันนี้ค่ะก็ จะมี กรุงไทยกรุงไทยกรุงไทยไม่ใช่เกียรตินาคินค่ะอยู่ในมือถือนะคะเกียรตินาคิน ไม่มีค่ะ เปิดในบัญชี wallet มือถือ